ใส่ไว้ตลอดเลย
ใช่ครับ อย่างน้อยยิงเราก็โดนพระด้วย
อ๋ออย่างไงที่มาเดินพระด้วยเชื่อไหมว่าวันนั้นที่เดินไปนี่ เรื่องของ
ก็เชื่อครับ
อืม
ก็ผมก็เกือบจะเหยียบกันแต่ไม่เหยียบ
แต่ไม่เหยียบ
ครับ
เราต่อหลังคนที่เหยียบ
ใช่ครับ
แล้วตอนเหยียบตอนนั้นมันมันมีเสียงระเบิดไหมอะหรือว่ายังไง
เสียงครับดังปุ๊บเหมือนมันระเบิดทำงานไม่หมดครับ
แต่มันไม่ไม่ได้มีอะไรบาดเจ็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมไม่ครับ
อืมวันนั้นก็ใส่พระเอาไว้แบบนี้
ใส่ไปครับ
อืม
แต่ว่า ก็ดวงเหมือนกันครับถ้า
ดวง
ถ้าผมแซงไปก็น่าจะเหยียบครับ แต่ผมไม่ได้แซงครับ คนข้างหน้าเหยียบก่อนครับ
อืม คนข้างหน้าเหยียบก่อนเรา
ครับ
อืมขอโทษขอดึงออกมาอีกทีนึงได้ไหม
โอเคครับ
มีพระอะไรบ้างอะคะพี่อันนี้
เอ่ออันนี้ย่าโมครับ
อ๋อยะโม
อันนี้หลวงปู่เจียมครับ
หลวงปู่เจียมค่ะ
อันนี้ครับตั้งแต่สมัยอยู่ภาคใต้แล้วครับ
อืม
นี่ก็มีผ้าถุงแม่ครับ
อ๋อมีผ้าถุงแม่อันไหนคะ
อยู่ในเสื้อเกราะครับ
อ๋ออยู่ในเสื้อเกราะ
ครับ อันนี้
ค่ะ
อันนี้ฟันพ่อครับ
อ๋อ
นี่ฟันพ่อ
โหนี่แปลว่าพพาคุณพ่อคุณแม่มาคุ้มครอง
ใช่ครับ พ่อผมเสียแล้วครับ
อืม
ก็ให้พ่อผมมาเป็น
เป็น
<laughs> วิญญาณมันด้วยครับ <laughs> ครับ
คุณพ่อมาคุ้มครอง อืม
ครับ
ประจำอยู่ตรงนี้ตลอดเลย
ครับผมเป็นผบฐานนี่ครับ
ก็เดินลาดตระเวน พอประธานอยู่ที่นี่อืมช่วงนี้
ครับ
ยังมีเสียงปืนเล็กยิงกวนอยู่บ้างไหม
ต่อ จนนี้ไม่ค่อยมีครับ
ตอนนี้ไม่ค่อยมี
ไม่ครับ ไม่กล้าขึ้นมาครับตรงนี้
ไม่กล้าขึ้นมาแต่เห็นบอกว่าฝั่งนู้นเขาเริ่มไม่มีวินัยกันแล้วเริ่มมีกินลงกินเหล้าเสียงดังกันไหม
ครับ ฝั่งไหนครับ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ทางเขมรนะครับ
อ้าว
ก็มีครับมันก็มันก็กินของมันแหละครับธรรมดาครับ
ครับก็ก่อนก่อนก่อนที่ผมจะกล่าวถึงเหตุการณ์นะครับผมก็จะไม่ขอกล่าวถึงเหตุการณ์ความขัดแย้งซึ่งเป็นอ่า ซึ่งเป็นเหตุอ่าเป็นชั้นความลับนะครับก็ผมจะมุ่งเน้นว่า อ่า เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอย่างไรเพราะว่า วันนั้นผมเป็นหนึ่งในชุดลาดตระเวนที่ไปด้วยครับ ก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะมีในในในพื้นที่นี้ครับฝ่ายกัมพูชาก็จะวางกำลังใกล้เคียงกับฝ่ายเรามากในระยะห่าง ใกล้ที่สุดก็คือเจ็ดสิบห้าเมตรครับแล้วก็อยู่ระหว่างเจ็ดสิบห้าถึงประมาณสามร้อยเมตรในในพื้นที่นี้ครับทีนี้ อ่า มันจะมีเส้นทางที่ฝ่ายเราครับใช้ลาดตระเวนใช้เดินลาดตระเวนในในแนวครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยก่อนหน้าที่จะถึงก่อนก่อนหน้าวันที่ ยี่สิบตุลาที่ผมไปนะครับก็คือมันจะมีเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชาเนี่ยมาตะโกนด่าฝ่ายเราอยู่ที่แนวลวดหนามซึ่งแน่นอนครับผมไม่เข้าใจหรอกแต่มี ลูกน้องแล้วก็เจ้าหน้าที่ บางส่วนของกองร้อยที่ฟังฟังเข้าใจครับ เพราะนั้นในวันที่ยี่สิบครับก็คือวัน วันที่เกิดเรื่องเนี่ยก็คือผู้บังคับกองพันท่านที่แล้วครับแล้วก็มีมีผู้กำผู้บังคับกองพัน มีผมแล้วก็มีน้องผู้บังคับกองร้อยครับแล้วก็มีชุดลาดตระเวนรวมเจ็ดคนครับที่ที่ไปวันนั้นก็คือไปไปตรวจไปตรวจ พื้นที่ตรงนั้นว่า เขาเข้ามาเส้นทางไหนเขาเข้ามาทำอะไรแล้วเรา ปฏิบัติอย่างไรต่อเขา หลังจากที่ตรวจตรงนั้นเสร็จครับก็คือเดินลงมาครับเดินลงมาตามเส้นทางที่ใช้ประจำครับเดินลงมาตรงเส้นทางที่ใช้ประจำก็คือจนมาถึงพื้นที่ที่เกิดเหตุครับมันจะอยู่ใกล้เคียงกับสามแยกก็คือเป็นสามแยกที่ เขาสามารถเดินขึ้นมาจากฐานเขามาชนสามแยกนี้พอดีครับ ก็พลลาดพลลาดตระเวนนำคนแรกเนี่ยเขาก็เดินผ่านไปเขาก็พูดง่ายคือเขาก้าวข้ามทุ่นทุ่นนี้ครับแล้วก็ คนที่สองครับน้องผบร้อยครับคนที่สองก็คือเหยียบโดยเท้าซ้ายครับตอนเหยียบเนี่ยมันจะมีเสียงดังปุ๊ แล้วก็จะเป็นเสียงแล้วเราก็จะมีควันขึ้นมาแล้วก็ได้กลิ่นเหมือนดินปืนครับ เพราะนั้นอพอได้กลิ่นดินปืนนะทุกคนก็ แน่ใจแล้วว่าเหยียบระเบิดแน่นอนครับก็เลยถอนตัวกลับออกมา ผ่านกลับออกมาตรงนี้แหละครับฐานนี้แหละแล้วก็ ขอสนับสนุนหน่วยทหารช่างครับเข้าเก็บกู้ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ต่อไปครับซึ่งในวันที่ยี่สิบเอ็ดครับวันถัดมา หน่วยทหารช่างของกรมรชกเนี่ยก็ได้เข้าสำรวจได้เข้า เคลียร์พื้นที่ครับ เพราะนั้นเนี่ยนอกจากนัดที่เหยียบแล้วไม่แตกนัดนั้น ในคลัสเตอร์เดียวกันก็จะมีทุ่นเพิ่มอีกสองทุ่น มีทุ่นเพิ่มอีกสองทุ่น แล้วก็อีกจุดหนึ่งห้าสิบเมตรถัดจากนั้นเนี่ยก็จะพบอีกหนึ่งทุ่นครับรวมเป็นสี่ทุ่นในพื้นที่นี้ครับ ซึ่งมันจะมี pattern อยู่สองอย่างที่ผมบอกได้ชัดเจนครับ ทางนี้ท่านก็คือจากการประสานงานกับ หน่วยทหารช่างที่เป็นผู้เข้ามาเก็บกู้ก็คือหนึ่ง เขาเข้ามาวางใน ที่เส้นทางที่เราใช้อยู่เป็นประจำครับก็คือเขา เล็งเราไว้นั่นแหละเขาไม่ได้ เขาเขา เขาไม่ได้วางป้องกันตัวเองเพราะเขาวางล้ำเข้ามาในเส้นที่เราใช้เป็นประจำอันนี้คืออย่างที่หนึ่งครับอย่างที่สองก็คือ ในขณะที่เก็บกู้ครับหน่วยทหารช่างที่เก็บกู้เนี่ยเขาพบว่า ดินขยายการระเบิดดินดิน primer และดินขยายการระเบิดที่ต้องใช้การเสียบเข้าไปในข้างทุ่นนะครับเพื่อที่จะ set arm and ready ก่อนที่จะวางครับ เขาหยอดกาวไว้ เขาหยอดกาวไว้ในเกลียวนั่น นั่นหมายความว่าคนที่วางอ่ะกะไม่ให้กู้แน่นอน ก็เป็นเป็นอ่าเป็นประมาณนี้อันนี้คือ สอง pattern ที่ผมอ่าสามารถบอกได้ชัดเจนว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ในจุดที่เขามีการวางทุ่นนะคะมันพบความผิดปกติเช่นลวดหนามถูกตัดหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ่า มันเราไม่ได้วางลวดหนามครับใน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 เส้นนั้นก็คือมันเป็นเส้นมันมันมันเป็นเส้นหนึ่งคือเป็นในก่อนหน้าที่จะเกิดความขัดแย้งนะครับเส้นเส้นนี้มันเหมือนกับว่ามันจะมีเส้นกลางที่เราและเขาใช้เดินร่วมกัน อ่าเรามีเส้นเขาแล้วก็มีเส้นเราทั้งสามเส้นนี้มันขนานกันถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยอ่าในในก่อนที่ก่อนที่จะมีความขัดแย้งอ่ะ มันก็มีการเดินร่วมกันเนี่ยในเส้นที่เป็นเส้นกลาง แต่แต่อย่างไรก็ตามมันก็จะ มันก็จะมีการ เดินล้ำเข้ามาซึ่งมันก็ไม่ใช่ มันมันมันก็เป็นสิ่งที่ในหลายในในหลายๆครั้งเราก็ไม่สามารถตรวจสอบได้แต่ว่าในปีงบประมาณนี้โดยเฉพาะยิ่งหลังสงกรานต์ที่มีความตึงเครียดมากขึ้นนะก็มันก็จะ งดกิจกรรมเหล่านี้ไปครับแล้วนี้หลังการปะทะเราก็พยายาม วางลวดหนามให้มันคุมเส้นเราครับ คุมเส้นเราเพื่อ อ่า มาร์คให้ชัดเจนเราเนี้ยพอกำลังวางลงมาก็ก็คือพอเราเราเรา พอเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ ที่มาก่อกวนหน้าแนวเราครับ เพราะนั้นเนี่ยมันจะมีช่องว่างประมาณเนี่ยครับมันจะมีช่องว่างอยู่ประมาณหนึ่งที่เรายังไม่ได้วางตรงนั้น แล้วเราก็เดินทะลุลงไปครับ ตรงสามแยกใกล้ๆสามแยกนั้น
ครับจุดที่เจอทุ่นสามทุ่นเนี่ย
หมายถึง
ใช่ใช่ครับ
ครับอ่าระยะที่มีการวางนี่มันห่างกันมากไหมครับ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าเท่านั้น
พูดง่ายคือก็
ไม่เหยียบหนึ่งก็เหยียบสอง
มันมันเป็น procedure ทั่วไปของคนวางครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณ คุณพลาดลูกนี้คุณก็จะมีอีกสองสามลูก
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณเหยียบแล้วคนอื่นในขบวนคุณกระโดดหมอบ ก็มีสิทธิ์ที่จะหน้าอกไปไปทับอีก
สองจุดนี้มีการหยอดกาวเหมือนกันหมดไหมครับ
ใช่ครับทุกลูกครับ ทั้งสี่ลูกครับ
สี่ลูกเลย
ผมไม่แน่ใจเรื่องลูกที่ลูกที่น้องเหยียบแตกครับเพราะมันแตกไปแล้วแต่สามลูกที่กู้อ่ะ คือเขาหยอดกาวไว้ในเกลียว ที่ใส่เชื้อปะทุเข้าไปครับ
หมายถึงคือแต่ละจุดเนี่ยเขาวางอะระยะห่างเนี่ย ไม่เกินห้าสิบถึงหนึ่งเมตร
หนึ่งเมตรครับ
ประมาณหนึ่งเมตร
อ่า คัตเตอร์แรกมีสามลูกใช่ไหมครับ
อ่า
อันเนี้ยห่างกันประมาณหนึ่งเก้าคน
อ่าประมาณหนึ่งเมตรอ่า
ประมาณแปดสิบเซนแปดสิบเจ็ดสิบเซน
ครับก็คือตรงนี้เป็นจุดที่ก่อนหน้าที่จะมีเหตุปะทะเป็นพื้นที่ลาดตระเวนร่วม
ไม่ครับเป็นพื้นเป็นเส้นของเราครับ
ก่อนหน้าปะทะ เป็นเส้นของเรา
เป็นเส้นที่เราเดินเป็นประจำ
อ่า
ก็ก็อย่างที่บอกมีสามเส้นครับเส้นเราเส้นลาดตระเวนร่วมแล้วก็เส้นของเขา
อ่า
ซึ่งเส้นของเขาผมไม่ทราบอยู่แล้วแต่เส้นเรากับเส้นร่วมอ่ะมันขนานกัน
ห่างประมาณกี่เมตรคะ
หมายถึงเส้นเรากับเส้นร่วมหรือว่า
ใช่ค่ะเส้นเรากับเส้นรวม
อ่าห่างกันประมาณห้าสิบเมตรครับไม่เกินนี้
อันนี้ขออนุญาตถามด้วยความเคารพนะพี่ทำไมเราช่วงเวลาที่เราเดินลาดตระเวนเนี่ยมันมีช่องโหว่ตรงไหนที่เขาแอบลักลอบเข้ามาวางในพื้นที่ของเรา
มีช่องโหว่ตรงไหนใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
ก็มี มีหลายอย่างครับก็มีมีหลายอย่างก็คือ ในการในการลาดตระเวนครับเราก็ไม่ได้เดินทั้งวันถูกต้องไหมเพราะว่า อ่าจริงๆแล้ว priority of work ของทหารชายแดนมันก็มีอย่างอื่น มากกว่าการไปเดินสวนสนามเวียนกันไปเวียนกันมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเวลาที่ ทัศนวิทัศนวิสัยจำกัดหรือในเวลา ในในวันที่อากาศ ในวันที่อากาศ เป็นใจสำหรับการแทรกซึมเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ครับซึ่งแน่นอนว่า เราต้องเข้าใจนะครับว่าคนป้องกันกับคนแทรกซึมอ่ะ
อืมอืม
มันคนละความรู้สึกกันอยู่แล้วนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่า วันถ้าเกิดว่าผมหมายถึงถ้าเกิดว่ามีการสั่งให้ผม ไปทำแบบนี้ โดยลักลอบเข้าไปในพื้นที่เขา โดยที่เราไม่ต้องคำนึงถึงปฏิญญาใดๆไม่ต้องคำนึงถึงหลักสิทธิสิทธิมนุษยชนใดๆครับผมเชื่อว่า ขีดความสามารถของกำลังพลผมทำได้แสบกว่าเขาเยอะครับ